การใช้สารป้องกันกำจัดศัตรูพืชต้องอ่านฉลากและคำแนะนำทุกครั้งเพื่อป้องกันการสัมผัสพิษ แต่กรณีที่มีอุบัติเหตุหรือการสัมผัสสารป้องกันกำจัดศัตรูพืช ควรทำการปฐมพยาบาลเบื้องต้น ทั้งนี้สารป้องกันกำจัดศัตรูพืชมีโอกาสผ่านเข้าสู่ร่างกายของเราได้ 3 ช่องทางหลักคือ ทางเดินหายใจ ทางเดินอาหาร และทางผิวหนัง ซึ่งผิวหนังคือส่วนที่มีโอกาสสัมผัสกับสารมากที่สุด โดยเฉพาะดวงตาและอวัยวะสืบพันธุ์ กรณีที่มีสารป้องกันกำจัดศัตรูพืชสัมผัสผิวหนัง เราต้องรีบถอดเสื้อผ้าที่ปนเปื้อนแล้วชำระล้างผิวหนังด้วยสบู่และน้ำสะอาดหลาย ๆ ครั้ง กรณีสารเข้าตา ให้ล้างออกด้วยวิธีการปล่อยน้ำสะอาดให้ไหลผ่านดวงตาอย่างน้อย 15 นาที ล้างตาทีละข้างจากด้านในออกสู่ด้านนอก เพื่อป้องกันการปนเปื้อนสู่ดวงตาอีกข้างหนึ่ง กรณีที่หายใจเอาสารป้องกันกำจัดศัตรูพืชเข้าไปในร่างกาย ให้หาสถานที่ที่มีอากาศถ่ายเทได้สะดวก โดยสามารถหายใจเอาอากาศบริสุทธิ์เข้าไปได้ จากนั้นให้ขยายเสื้อและเข็มขัดให้หลวม ถ้าหยุดหายใจต้องรีบผายปอดในสถานที่เกิดเหตุ โดยใช้อุปกรณ์ที่เหมาะสม กรณีบังเอิญกลืนสารป้องกันกำจัดศัตรูพืชเข้าไป ให้รีบนำส่งโรงพยาบาลเพื่อให้แพทย์ทำการรักษาโดยเร็วที่สุด ห้ามรับประทานอาหารหรือเครื่องดื่ม ทำใจให้เย็นๆและผ่อนคลายให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ และห้ามทำให้อาเจียน จำไว้ว่าผู้ที่ช่วยเหลือต้องมั่นใจว่าตนเองมีความปลอดภัยก่อนช่วยเหลือผู้อื่น และหลังจากปฏิบัติตามขั้นตอนการปฐมพยาบาลเบื้องต้นแล้ว ให้รีบนำผู้ป่วยส่งโรงพยาบาลเพื่อให้แพทย์ทำการรักษาโดยเร็วที่สุด และอย่าลืมนำฉลากผลิตภัณฑ์ไปด้วย หรือโทรสายด่วนศูนย์พิษวิทยาโรงพยาบาลรามาธิบดี 1367 ตลอด 24 ชั่วโมง อย่าลืมว่าต้องอ่านฉลากและปฏิบัติตามคำแนะนำทุกครั้งก่อนการใช้สารป้องกันกำจัดศัตรูพืช เพื่อหลีกเลี่ยงการรับสัมผัสพิษและลดผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นกับสุขภาพ